สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าเมื่อวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมา หอสังเกตการณ์ภูมิภาคและสภาพแวดล้อมของอิรักได้คาดการณ์ว่าคลื่นความร้อนจะแผ่ปกคลุมอิรักในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า โดยอุณหภูมิจะสูงทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียส หอสังเกตการณ์กรีนอิรักระบุว่าอุณหภูมิจะพุ่งแตะระดับสูงสุดที่ ห้าสิบสอง องศาเซลเซียส ในสัปดาห์สุดท้ายของเดือนกรกฎาคม และสัปดาห์แรกของเดือนสิงหาคม โดยอุณหภูมิร้อนที่สุดที่เคยบันทึกไว้ในอิรักอยู่ที่ ห้าสิบสามจุดหก องศาเซลเซียส ในจังหวัดบาสราทางตอนใต้ เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันสิบหก ทั้งนี้กฎหมายอิรักได้ระบุไว้ว่าเมื่ออุณหภูมิสูงถึง ห้าสิบ องศาเซลเซียส รัฐบาลจะกำหนดวันหยุดสำหรับสถาบันต่างๆ ยกเว้นกองกำลังความมั่นคงและบริการทางการแพทย์
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright TV
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ